ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีมิถุนนับตั้งแต่ห้าพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปชาวราศีมิถุนถ้ามีความหวังมีเป้าหมายมีโอกาสจะไปสู่ฝั่งฝันแห่งความสำเร็จฟันธง ก่อนจะมารู้ว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังห้าพฤษภาราหูจะเป็นเกษตรเนี่ยราหูเดิมต้องรู้ก่อนว่าเป็นอะไรอยู่ตรงไหนใครเกิดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบถึงสองพันห้าร้อยเก้า capture หน้าจอตั้งแต่สองพันห้าร้อยเก้าจนถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดถึงสี่สิบหกคุณดูนะ จะได้รู้ว่าราหูตัวเองมีตำแหน่งเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมารายงานผมว่าราหูเป็นมหาจักรคาราหูเป็นมหาอุดราหูไม่มีตำแหน่งค่ะเดี๋ยวมาแจ้งผมได้ตรงนั้นนะคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าราหูเดิมอะตำแหน่งเป็นอะไรจากที่ให้ข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยถ้าราหูได้ตำแหน่งที่ดีเช่นเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงจำไว้นะราหูอยู่ราศีกันเนี่ยไม่มีตำแหน่งความหมายก็กลางๆ ราศีมิถุนเนี่ยนะไม่ต้องมาถามว่าผูกดวงหรือไม่ผูกดวงไม่รู้อันนี้คร่าวๆละเอียดเนี่ยมันก็ต้องไปหาหมอดูดูส่วนตัวมันจะคำนวณวันเดือนปีเวลาเกิดขึ้นเป็นรูปดวงเลยมีดาวพื้นฐานดาวจรมันจะขึ้นปรากฏให้หมดนะเข้าใจตามนี้นะราศีจากวันที่เกิดหรือลัคนามันไม่ต่างกันหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ได้ดูดาวเดิมของคุณไงแม้ว่าลัคนามันจะเจาะลึกลงไปแต่ดาวเดิมก็มีถูกต้องไหมเดิมมันมีอยู่ว่าเป็นอะไรพอมาจรว่าเป็นอะไรว่าทายว่าดีทำไมไม่ดีเพราะดาวเดิมไม่ดีนี่คือความหมายนี้เข้าใจยังอย่างผมอะมีดาวการเงินเดิมเนี่ยในพื้นดวงเป็นมหาอุดแปลว่ารวยได้ผมจึงสู้ไงเพราะผมเห็นจากดวงผมว่าสู้แล้วรวยเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีมิถุนดาวราหูจะจรเข้าเรือนสุภะแปลว่าจากนี้ไปปีครึ่งนับตั้งแต่ห้าพฤษภาคมชาวราศีมิถุนถ้ามีความหวังมีกำลังใจมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณมีโอกาสที่จะไปสู่ฝั่งฝันแห่งความสำเร็จฟันธงเพราะพระราหูจรเข้าสู่พระเป็นเกษตรมันต้องมีเป้าหมายไม่ใช่แปลว่าคนเกิดราศีมิถุนนอนรอแล้วมีมันต้องมีแรงบันดาลใจส่วนตัวมันต้องมีอิมเพลมันต้องมีพลังเหมือนผมอยากมีบ้านสวยอยากมีรถสวยผมก็เอาบ้านสวยรถสวยมาใส่กรอบตั้งตั้งแต่อยู่บ้านในสลัมคืออย่างเงี้ยผมมีหวังเข้าใจยังแล้วผมก็หาหนทางเพราะพ่อเราไม่รวยไม่มีธุรกิจแม่ไม่รวยไม่มีธุรกิจเราก็ต้องมาเรียนรู้ที่จะต้องทำธุรกิจธุรกิจทัวร์ทำไงก็ต้องเรียนรู้และทำเรื่องบริษัททัวร์ธุรกิจทำหนังสือทำอะไรก็ต้องมาเรียนรู้แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำอ่ะคนส่วนใหญ่ไปตายเอาดาบหน้าผมไม่เคยทำอะไรแบบไปตายดาบหน้าผมต้องศึกษาหาข้อมูลเรียนรู้รอจังหวะดวงชะตาดีแล้วตะลุยสุดกำลังจังหวะที่ดวงไม่ดีก็ประคับประคองสั่งสมองค์ความรู้ภูมิรู้ต่างๆประสบการณ์ไปเรื่อยนี่วิถีเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่คือมิถุนก็จะเป็นไปในลักษณะดังกล่าวนี้ว่าจากห้าพฤษภาคมปีนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้าคือปีหน้าคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดเป้าหมายใหม่ที่ใช่แล้วสำเร็จได้อย่างมั่นคงแต่ขั้นตอนไปสู่ความสำเร็จก็ต้องประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ไงฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสามีฉันทะไหม ความพึงพอใจเป้าหมายความหวังวิริยะสุดชีวิตสุดกำลังคือคนจะสำเร็จไม่ใช่คนกินนอนเท่าชาวบ้านเขาอะมันต้องนอนน้อยทำงานมากในเวลาที่ร่างกายยังมีกำลังนั่นแหละผมเคยนอนวันละสองสามชั่วโมงแค่นั้นเองนะที่ผ่านมาในอดีตจนเดี๋ยวนี้จึงไม่ค่อยนอนเพราะว่ามันติดนิสัยการไม่นอนมาในอดีตเพราะว่าต้องทำงานมากกลางวันไปถ่ายรายการถ่ายรายการเสร็จมาดูดวงดูดวงเสร็จเขียนหนังสือต่อกว่าจะเสร็จอะไรก็ตีสี่ได้นอนแล้วก็ตื่น เจ็ดแปดโมงแล้วก็ไปทำงานต่อมันจะวนๆแบบนี้ในร่างกายเราเวลามีกำลังเราก็ทำได้ส่วนใหญ่คนมันไม่ได้ขยันแบบสุดชีวิตอย่างนี้หรือขยันแบบมันไม่รู้ดวงคือบางคนขยันแบบโง่ๆก็ไม่สามารถสำเร็จได้มันต้องอยากที่จะมีมีเป้าหมายที่จะมีแล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะเดินไปตามเส้นทางชีวิตนะนี่เป็นแบบนี้แล้วผมก็ยังยืนยันถึงโลกจะเปลี่ยนแปลงการส่งต่อในวิชาโหราศาสตร์มันยังใช้ได้ตราบใดที่คนอยู่ในชีวิตในทางโลกมีความหวั่นไหวความกลัวต่ออนาคตคุณต้องรู้อนาคตนะซึ่งวิชาโหราศาสตร์คนที่มีวิชาและมีประสบการณ์สามารถแม่นยำจะแม่นยำแบบใดอย่างไรเชื่อมั่นได้ไหมให้ดูรายการปาฏิหาริย์ดวงชะตาทางช่องอมรินทร์ทีวีแล้วคุณจะเข้าใจนั่นคือลึกเลยคือโหราศาสตร์ในเชิงลึกเลยแล้วลูกศิษย์ผมก็สามารถทายได้แบบนี้อาจจะไม่ได้เท่าเพราะประสบการณ์เขายังแค่สิบสองปีแค่หกปีแต่ต่อไปเขามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วตอนนี้ผมกำลังรับสมัครโหราศาสตร์ออนไลน์ระบบซูมที่สอนสดผ่านซูมใครสนใจอยากเรียนไว้เป็นวิชาชีพสมัครเล่นอาชีพเสริมอาชีพมั่นคงถาวรประจำหรือจะไปต่อยอดธุรกิจเสื้อผ้าอาหารจิวเวลรี่สิ่งต่างๆโดยเอาโหราศาสตร์เข้าไปวิเคราะห์แล้วก็สร้างมาเป็นเสื้อตามราศีอย่างเงี้ยเนี่ยบางคนแค่นี้ก็คิดไม่ได้โหราศาสตร์ไปทำงานเสื้อผ้าอย่างไรเสื้อตามราศีเลยจ้าและอย่างนึงนะเสื้อตามดวงดวงใครดวงมันไงปริ้นดวงลงเสื้อได้สกรีนได้เห็นไหมมันหลายอย่างจิวเวลรี่เพชรพลอยก็มีทักษะมีองค์ประกอบของดาวอัญมณีพลอยสีต่างๆที่ไม่ใช่แบบกลางๆแต่เป็นเฉพาะดวงที่ดูแล้วดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดจันทร์เป็นเกษตรมันก็สามารถเอาสีที่เป็นดาวเด่นในดวงขึ้นมาเป็นทำเป็นเฉพาะของคุณเห็นไหมมันต้องมาเรียนใครสนใจจะเรียนแบบสดๆผ่านระบบซูมได้ทั่วโลกพร้อมกันแล้วก็ทบทวนจนกว่าจะรู้ในรอบหนึ่งสัปดาห์จากต้นจนไม่รู้อะไรเลยยิ่งดีใหญ่ถ้ารู้อะไรมาเขาเรียกว่าน้ำมันสกปรกแก้วมันต้องน้ำไม่มีอยู่ในแก้วผมเติมให้นะสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟันธง ดอท คอม ครับเรื่องราหูเนี่ยทรูเนี่ยเขาให้ความสำคัญเขาเอาเบอร์หมวดราหูหมายเลขแปดต่างๆเนี่ยนะสลับสับเปลี่ยนเรา สองแสน เบอร์เขาคัดจากคลังเบอร์ทั้งหมดของทรูเนี่ยไปเสกไปบวงสรวงเทพราหูสี่ภาคไปทำพิธีที่ภาคเหนือคณะทรูก็ไปทำพิธีณวัดพระธาตุหริภุญชัยนะบวงสรวงประสิทธิ์ให้เบอร์ฟันธงพระราหูของทรูศักดิ์สิทธิ์จากภาคเหนือไปภาคอีสานแล้วก็ไปบวงสรวงเสกหน้าพระราหูหนึ่งเดียวในภาคอีสานณวัดสาลอยโคราชจากวัดสาลอยไปลงใต้เลยก็ไปห่มผ้าพระธาตุที่เมืองนครภาคกลางก็บูชาสักการะหลวงพ่อโตวัดเจ้าอามเสกเบอร์ฟันธงพระราหูไอ้สองแฟ้มเห็นไหมแล้วก็ครอบเศียรพระราหูประสิทธิครอบเบอร์ฟันธงที่เป็นแฟ้มเบอร์ฟันธงพระราหูประสิทธิ์ให้เป็นมหามงคลเพราะฉะนั้นตอนนี้ เบอร์ฟันธงพระราหูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกกระจายไปในสาขาของ True และ ดี แท็ก ทั่วประเทศเขาเปิดให้คนไปจองอินเทอร์เน็ตและได้เบอร์เนี่ยฟรีใครที่อยากจะได้เบอร์ฟันธงพระราหูไปเลยไปติดต่อเจ้าหน้าที่เขาไม่ขายเบอร์เขาแจกเบอร์กับคนไปใช้บริการอินเทอร์เน็ตไปติดต่อได้เลยนะครับหรือไปสอบถามได้บนหน้าจอข้างล่างเลยเลยนะครับก่อนจะมารู้ว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังห้าพฤษภาราหูจะเป็นเกษตรเนี่ยราหูเดิมต้องรู้ก่อนว่าเป็นอะไรอยู่ตรงไหนส่วนเรือนภพก็ว่าอีกทีหนึ่งนะใครเกิดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบพศเกิดนะถึงสองพันห้าร้อยเก้า capture หน้าจอมันจะบอกช่วงเลยว่าใครเกิดระหว่างแปดพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบถึงยี่สิบแปดพฤษภาคมสองสี่เก้าสองราหูอยู่ราศีเมษเห็นไหมเลขแปดเอาไล่วนไป คุณดูไปตั้งแต่สองพันห้าร้อยเก้าจนถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดถึงสี่สิบหกคุณดูนะ จะได้รู้ว่าราหูตัวเองมีตำแหน่งเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมารายงานผมว่าราหูเป็นมหาจักรคาราหูเป็นมหาอุดราหูไม่มีตำแหน่งค่ะเดี๋ยวมาแจ้งผมได้ตรงนั้นนะ คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าราหูเดิมอะตำแหน่งเป็นอะไรจากที่ให้ข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยถ้าราหูอยู่เมษก็เป็นเทวีโชคราหูอยู่กุมก็เป็นเกษตราธิบดีและปกิณกะโชคราหูอยู่มังกรก็เป็นมหาจักรถ้าราหูได้ตำแหน่งที่ดีเช่นเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงจำไว้นะเกษตราธิบดีแปลว่าเป็นคนติดสุขติดโลกวัตถุสิ่งของคนอุจจาภิมุขกับอุจจาวิราชเนี่ยมันเป็นน้องๆอุดซึ่งมหาอุดแปลว่ามากมายแปลว่าโดดเด่นมีสิทธิ์ที่จะรุ่งโรจน์ได้เพราะความอยากมีอยากเป็นมีบุญวาสนาไออุจจาภิมุขอุจจาวิราชเนี่ยน้องๆมหาจักรโลดโผนมหาจักรสู้แล้วรวยสู้แล้วสำเร็จประเกษตรเบื่อเซ็งไฟน้อยอ่อนต่อโลกอ่ะราหูเป็นนิดแปลว่าแม้แต่อยากก็ไม่มีอยากได้อยากได้แต่มันไม่ได้ <laughs> อ่อนโลกอ่ะนะอ่อนแอมอมเมางงงวยรู้ไม่ทันราหูปกิณกะโชคก็แปลว่าจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคบ้างประปรายมากน้อยแตกต่างกันไปเพราะนั้นราหูในราศีตุลกับราศีกุมเป็นปกิณกะโชคด้วยเนี่ยจะโชคมากหน่อยเพราะมีตำแหน่งสองตำแหน่งนะสามตำแหน่งเงี้ยจุลจักรขยันแล้วพอสำเร็จแต่ไม่มากเท่ามหาจักรราหูราศีเมษเป็นเทวีโชคจุกจิกรู้รายละเอียดเยอะน้องๆราชาโชคแต่ราชาโชคเนี่ยแปลว่ามีโชคได้หลากหลายง่ายๆอย่างเช่นหวยหรือแบบฟุกๆราหูอยู่ราศีกันเนี่ยไม่มีตำแหน่งราหูอยู่ราศีมีนก็ไม่มีตำแหน่งเพราะฉะนั้นราหูสองตำแหน่งนี้ความหมายก็กลางๆเพราะฉะนั้นเมื่อราหูจรเป็นเกษตรและราหูเดิมไม่เป็นอริมรณะวินาศมันก็ต้องเป็นผลดีแต่ถ้าเกิดใครที่เกิดในราศีที่ราหูจรว่าดีแต่เดิมอยู่ในเรือนไม่ดีแม้ได้ตำแหน่งดีมันก็ไม่ดีเห็นไหม